มียามที่ว่าฟ้าฟ้ากว้างใหญ่สีคราม แจ่มกระจ่างสีสดงดงาม แวววามด้วยแสงสุริยา ก้มกราบกราบเกรานเชิดชู บูชา สรรเสริญวันทา พระผู้เรืองรอง ผู้สร้างทุกสิ่ง ราตรีที่ว่าอีกทรง เมตตา รักษาปกครอง
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้ให้เราวิงวอนขอพรจากพระเจ้าเพื่อเราได้มีจิตใจที่อดทน ไม่ว่ายากลำบากเพียงใด เราจะนอบทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ โอกาสนี้ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์ทรงรับใช้พระบิดามาทานอภัยแก่ผู้สำนึกผิดข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์เสด็จมาเรียกคนบาปให้เป็นทุกข์กลับใจข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ประทับเบื้องขวาพระบิดาเพื่ออธิษฐานแทนข้าพเจ้าทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพลังของผู้วางใจในพระองค์ โปรดทรงฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวอนขอเพราะว่าหากพระองค์ไม่ทรงช่วยแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้อ่อนแอจะทำอะไรไม่ได้เลย โปรดประทานพระสถานช่วยเหลือข้าพเจ้าเสมอเพื่อจะได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติเป็นที่พอพระทัยพระองค์ทั้งในความคิดและกิจการด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราชเป็นพระเจ้าเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง พี่น้องในฐานะผู้ร่วมงานของพระเจ้า เราขอร้องท่านทั้งหลาย อย่าเพียงแต่รับพระราชทานของพระองค์ไว้โดยไม่เกิดผล พระองค์ตรัสว่าในเวลาที่เหมาะสมเราได้รับฟังท่าน และในวันแห่งความรอดพ้น เราได้ช่วยเหลือท่าน ขณะนี้คือเวลาที่เหมาะสม ขณะนี้คือวันแห่งความรอดพ้น เราไม่เป็นอุปสรรคกีดขวางทางของใคร เพื่อมิให้ใครตำหนิงานรับใช้ของเรา แต่เราแสดงตนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ในทุกกรณีด้วยความอดทนอย่างมาก ในความทุกข์ยาก ความขัดสน ความคับแค้น การถูกบอยตี การถูกจองจำ การจลาจล ความเหน็ดเหนื่อยจากการงาน การอดนอน การอดอาหาร เราแสดงตนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ความรู้ ความภาคความเพียรอดทน ความใจดี ความช่วยเหลือของพระจิตเจ้า ความรักที่ไม่เสแสร้ง ถ้อยคำสัตย์จริงและด้วยพระอานุภาพของพระเจ้า โดยใช้ความชอบธรรมเป็นอาวุธ ทั้งมือซ้ายและมือขวา ทั้งยามมีเกียรติและยามไร้เกียรติ ทั้งเมื่อถูกกล่าวร้ายและกล่าวดี เราถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหลอกลวง แต่เราก็พูดความจริง เราถูกกล่าวหาว่าไม่มีใครรู้จัก แต่เราก็มีคนรู้จักมาก เหมือนกับคนกำลังจะตาย แต่เราก็ยังมีชีวิต เหมือนคนถูกลงโทษ แต่เราก็ไม่ถูกประหาร เหมือนกับเป็นคนมีความทุกข์ แต่ชื่นชมเสมอ เหมือนกับเป็นคนยากจน แต่เราก็ทำให้คนจำนวนมากมั่งมี เหมือนกับคนที่ไม่มีอะไรเลย แต่เราก็มีทุกอย่าง พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
จงร้องเพลงบทใหม่ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรงกระทำสิ่งมหัศจรรย์ พระองค์ทรงชัยชนะด้วยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ และด้วยพระพาหาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงชัยชนะของพระองค์ต่อหน้านานาชาติ ทรงเปิดเผยความเที่ยงธรรมของพระองค์ พระองค์ทรงระลึกถึงความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ต่อพงศ์พันธุ์อิสราเอล แผ่นดินทั้งมวลเอ๋ย เห็นว่าพระเจ้าของเราทรงช่วยให้รอดพ้น เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
แผ่นดินทั้งมวลจงโห่ร้องสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความยินดีเถิด จงเปล่งเสียงขับร้องและถวายสดุดีเถิด เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
เชิญยืน
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อัลเลลูยา
ข้าแต่พระเจ้าพระวาจาของพระองค์เป็นที่เป็นประทีปส่องทาง และเป็นแสงสว่างส่องทางเดินของข้าพเจ้า
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ท่านเคยได้ยินเขากล่าวว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่า อย่าโต้ตอบคนชั่ว ผู้ใดตบแก้มขวาของท่าน จงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วย ผู้ใดอยากฟ้องท่านที่ศาลเพื่อจะได้เสื้อยาวของท่าน ก็จงแถมเสื้อคลุมให้เขาด้วย ผู้ใดจะเกณฑ์ให้ท่านเดินไปกับท่านเขา เดินไปกับเขาเหล่าหนึ่งหลัก จงไปกับเขาสองหลักเถิด ผู้ใดขออะไรจากท่านก็จงให้ อย่าหันหลังให้ผู้ที่มาขอยืมสิ่งใดจากท่าน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
ต้นไม้ ยิ่งโตยิ่งสูงอย่างไร ยิ่งให้ร่มเงาอย่างนั้น บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าฉันจำเป็นต้องให้ร่มเงาคนอื่นเสมอๆหรือ แต่นั่นคือตัวตนของเรา ต้นไม้ที่แตกหน่อมาจากพระเยซูคริสต์เจ้า ได้เติบโตในชีวิตของเราอย่างไร เราอาจจะมีคำถามมากมายว่าฉันพอแล้วเหนื่อยแล้วไม่อยากทำแล้วแต่ใช้โอกาสนี้ระลึกถึงเสมอว่าภารกิจที่พระเยซูเจ้าทรงมอบให้กับเรานั้นยังคงมีอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ได้วิเคราะห์ตามว่าต้องทุกคนต้องทำเหมือนกันเท่าเทียมกัน คนนั้นต้องเป็นร่มเงาให้กับฉันแต่ใช้โอกาสนี้ตระหนักว่าพระเยซูเจ้าทรงยกระดับเราขึ้นอีกขั้นหนึ่ง พยายามยกระดับไปถึงเรื่องของการที่พยายามให้ ตามความสามารถของเราตามพรของพระเจ้าทรงให้กับเราเมื่อพระองค์ทรงมอบให้อย่างไรแล้วอย่าเก็บกักไว้แต่จงเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเป็นแสงสว่างให้แก่กันและกันต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพร ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นน้ำน้ำพระตำแรงของมนุษย์และจะเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเลี้ยงดูและฟื้นฟูมนุษย์ด้วยปังและเหล้าองุ่นซึ่งเป็นอาหารและศีลศักดิ์สิทธิ์ขอให้เครื่องบูชาเหล่านี้ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งกายและใจตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระผู้เป็นพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จะสำรวมใจและระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์นิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่ขอบคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าหายได้รอดพ้น เดชะพระบิดาพระคริสต์เจ้า พระองค์ท่านทรงพระเมตตาต่อมนุษย์ที่หลงไป จึงทรงพระกรุณาเสด็จมาบังเกิดจากพระนางพรหมจารี ทรงรับทรมานบนไม้กางเขนช่วยข้าพเจ้าหายให้รอดพ้นจากความตายนิรันดร และเมื่อทรงกลับคืนพระชนชีพ ก็ประทานชีวิตอันสถิตสถาพรให้อีกด้วย ดังนั้นข้าพเจ้าหายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกร และบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าจอมจักรวาล
จักรวาล
พระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้าบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนเป็นพระกาย และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณ บิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้ว พระองค์ท่านทรงถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์ พระคริสต์เจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้า ขอน้อมถวายปังอมันดาลชีวิต กับทุเรียนบรรดาความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารี พระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวก นักบุญทุกท่าน บุญญาราศีนิโคลัส และบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์ โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระทรงพระสิงโลกกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานแสงสุดทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือผู้ลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า การรับศีลมหาสนิทร่วมกันนี้ แสดงว่าสรุปเป็นหนึ่งเดียวกันในพระองค์ ขอให้ความเป็นหนึ่งเดียวกันนี้บังเกิดผลในพระศาสนจักรของพระองค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระเป็นพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธุภาพ พระบิดา และพระบุตรและพระจิตประทานพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีพิซาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
หน้าสองหกสาม ลูกจะตอบแทนคุณพระได้ไฉน ขอสรรเสริญพระองค์ทุกวันไป ขอสรรเสริญพระองค์ทุกวันไป ในยามลำบาก ลูกนั้นขอฝากเสียงร้องอันดัง ขอแต่พระองค์ทรงสดับฟัง เสด็จมายัง ลูกดุจบิดา ลูกจะตอบแทนคุณพระได้